อานิสงส์ที่มุ่งหวังของการเจริญทุกขสัญญา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการย่อมสมควรโดยแท้เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งทุกขสัญญาในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต หกประการนั้นเป็นอย่างไร คือ นิพพิทาสัญญาคือสัญญาในความน่าเบื่อหน่ายของเราในสังขารทั้งปวงจักปรากฏ เหมือนมีเพชฌฆาตเงื้อดาบอยู่ต่อหน้าเรา ใจของเราจักออกจากโลกทั้งปวง เราจักเป็นผู้เห็นสันติในนิพพานอยู่เป็นประจำอนุสัยทั้งหลายของเราจักถึงซึ่งการถูกถอนขึ้นจนหมดสิ้น เราจักเป็นผู้กระทำกิจในการทำที่สุดทุกข์อยู่เป็นประจำ พระศาสดาจักเป็นผู้ที่เราบำเรอแล้วด้วยวัตรอันประกอบด้วยเมตตา ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการเหล่านี้แลย่อมสมควรโดยแท้เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งทุกขสัญญาในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต